นี่นะผมให้ดูบรรยากาศที่มานะผมก็คือแบบ อยู่ในซอกในหลืบในทุ่งนาเลยนะผมนี่บรรยากาศ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนานะผม นี่ครับผมคือเราเจอฝูงควายเยอะมากนะผมตรงนี้แหละตามบ้านคนแล้วก็ตรงนู้น ทุ่งนานะผมแต่ไม่เจอเจ้าของนะครับเลย เลยเลยไม่ได้ถามให้พี่น้องได้ชมนะผมอืม ฝูงควายเจอเยอะมากเลยแต่ส่วนใหญ่จะแบบว่า ไม่เจอเจ้าของนะผมอืม เดี๋ยวยังไงก็ขี่ไปเลาะเรื่อยๆนะผม นี่ข้างหน้าก็ฝูงควายอีกแล้วในป่าอืม แต่ไม่เจอเจ้าของนะแต่ถ้าเกิดเห็นตัวไหนแบบว่าใหญ่ๆถูกใจนะผมแม่ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวก็เราจะลงไปถามกันนะครับผมแต่อืมต้องหาเจ้าของก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเจอควายอยู่ข้างทางนะผมเดี๋ยว เราเห็นเจ้าของแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเดินลงไปถามป้าเขานะผมอืมว่าจะมีตัวเปิดราคาหรือเปล่าไปดูกันเลยนะผม ป้าเนี่ยครับ
อ่า
ตอนนี้ป้าป้าป้าชื่ออะไรเหรอครับผม
ชื่อสมพิษจ้ะ
ป้าสมพิษที่ที่นี่อยู่อยู่แถวไหนเหรอครับ
ตำบลหนองกลางดงหมู่หนึ่ง
หนองกลางดง อืม อันนี้เป็นควายจากไหนเหรอครับป้าเนี่ย
ควายมันไม่แน่ใจว่ามันซื้อต่อเขามาอีกทีจ้ะควายลูกบ้านๆนี่แหละ
อ๋อแต่เป็น ที่อุทัยเลยใช่ไหมครับผม
จากควายอุทัยนี่แหละ ซื้อที่เขามาอีกที
อืม
มันมาให้ลูกกันลูกมันสามตัวเนี่ย นู่นตัวตัวเมียทั้งหมดอะแม่เนี่ย
ไหนครับป้าแม่แม่ไหนเหรอครับ
แม่นี้ที่ว่าให้ลูกตัวเมียดีนะ
อ๋อแม่เนี้ย
จ้ะ แล้วแม่นี้ให้ลูกตัวผู้แต่ว่าเออ ตัวเขาก็ใหญ่อยู่นะ
อืม
แต่ลูกตัวเล็กนั่นน่ะแล้วก็นี่ตัวนึงก็ตัวใหญ่ตัวผู้เปรียวน่ะ ตัวนั้นน่ะตัวผู้นะ <laughs> กระดานขาวผู้ก็จะเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ที่ใหญ่แล้วก็มาน้องรองแล้วก็ตัวเล็กนู่นตัวนึงที่นู่นก็ตัวนู้น
แล้วแม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่เคยได้วัดสักทีนะ
อืมประมาณร้อยสามสิบได้ไหมครับ
น่าจะขึ้นกว่ากว่าสามห้าสามห้าคงได้กว่า
สามสิบบวกนะครับ อืม ลูกกี่ตัวแล้วเหรอครับป้าแม่เมื่อกี้
ที่มาอยู่ที่นี่สามตัวแล้วเนี่ยตัวโน้นนะซื้อติดมาแล้วก็มาตัวนี้เนี่ยที่เนี่ยมาอยู่เนี่ยสองตัว
อืม
แล้วนั้นติดมานะตั้งแต่ตัวเท่าๆนี้ซื้อมา
โอ้โหขายาวเนี่ยค่ะ
สูงเดี่ยวดีกันเนี่ย แม่เขาจะตื่นๆหน่อย จะกลับได้ใจถ้าแบบแบบอยู่บ้านๆอย่างเงี้ยปล่อยได้หมดแต่พอจับผูกมันค่อยจะกระโชกลูกแอเรากินหญ้า
อืม
นี่ก็ลังจะออกไปตัดหญ้า
แล้วอย่างนี้เปิด เปิดราคายังไงเหรอครับ
พ่อบ้านเขาว่าเขาร้องว่าเจ็ดหมื่นนะจ๊ะแม่แม่ลูกลูกเขาตัวเล็กน่ะนะ
อืม ลูกตัวนู้นเหรอครับ
เพิ่งออกได้ห้าห้าเดือนหกเดือนเนี่ยจ้ะ แต่ท้องยังว่างอยู่ไม่แน่ใจว่าตัวใหญ่จะทับหรือเปล่าไม่รู้จะทับ
โหเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นนี้ราคาเกษตรกรเลยเนี่ย
มันยังไม่ค่อย จ้ะ แต่ราคามันก็เนาะช่วงนี้
ครับผม
ถ้าไปได้ก็ปล่อยถ้ามันไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนไง
เจ็ดหมื่นก็ถือว่าถูกนะป่าร้อยสามสิบห้าบวกใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยขายแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้เอาไปไหนไงขายให้พี่ชายทิ้งเขาก็ซื้อไว้แล้วแต่ไว้ในนี้ยังไม่ปล่อยนี่ก็ขายแล้วเนี่ย
ประมาณ อันอันอันนี้ประมาณกี่ขวบแล้วครับลูกเขา กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ออกเดือนตุลาชนขวบแล้วจ้ะ
อ๋อ
ตุตุลาปีที่แล้วจ้ะ
โห
เขาจะจดไว้หมดเลย <laughs> ควายออกลูกทับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตุลาปีที่แล้วก็
จ้ะ
ยังยังไม่ถึงขวบดีประมาณ
ตุลาปีหกหกสามอ่ะ หกสามหกสี่ชนแล้ว
อืมอ๋อ อ๋อชนแล้วขวบหน่อยๆใช่ไหมครับผม
จ้าขวบหน่อย
แล้วอีกอีกแม่หนึ่งล่ะครับ
ๆอีกแม่หนึ่งไม่ได้ไม่ได้บอกขายอะจ้ะ
อ๋อแม่ลูกตัวเมียเยอะใช่ไหมครับป้าตัวนี้
ไม่ใช่ว่าว่าเยอะแล้วแต่มันแม่แรกไงยังไม่อยากขายยังใจยังรักมันอยู่
อ๋อเป็นแม่แรกเลยเหรอครับ
จ้ะฝันมันยังพอได้ลูกอีกหลายตัว
ตอนนี้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วเหรอครับอ่ะ
ตอนที่มาอยู่กับพี่ป้านี่มันอยู่ไหนตัวนู้นอะตัวโตหน่อยอะนะตัวเนี่ย
อืมครับผม
ปีที่แล้วเนี่ย เนี่ยลูกเขาเนี่ย ท้องติดมามาออกที่นี่ แล้วโน่นมากับแม่น่ะ ตัวนางนู้นน่ะ ทับมาแล้วน่ะ
แม่นี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่นานมันสามเท่าไหร่ไม่รู้นะเห็นเขาคร่าวๆกันเอามาที่พี่ชายเขาซื้อขายต่อมาให้
อืม
เลี้ยงมานี่ก็สามปีสี่ปีนี่แหละสี่ปีคาเนี่ยจ้ะเพิ่งเริ่มจะ นี่นะพี่น้องใหญ่น้องเล็กน้องรองเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยท้องแล้วล่ะ
พี่ใหญ่นี่ประมาณกี่ปีแล้วเหรอครับ
มันติดแม่มาซื้อมากับแม่เขาอะ
อ๋อโอ้โหตัว
แล้วก็มาออกลูกน่ะ
ตัวจะเท่าแม่อยู่แล้ว
ออกตัวนั้น จ้ะ ในฝูงเขามันพ่ออะไรก็ไม่รู้ดูมือเท้าเขาใหญ่อยู่นะ
อย่างนี้เปิดราคาครับตัวกลาง
แฟนเขายังไม่เปิดเขายังไม่อยากขายเหมือนจะเอาไว้แทนแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่เขาก็อายุเยอะแล้วไง
อ๋อ แล้วถ้าเกิด มีคนมาให้ราคาดีๆนี่เอาไหมครับ
เราต้องถามแฟนตัดสินใจคนเดียวไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมขอเบอร์ป้าไว้ดีกว่าขอขอขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
จ้ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
สามหนึ่งสองเจ็ด
สามหนึ่งสองเจ็ด
จ้ะ
นี่นะผมตัว
ที่
ชื่อชื่อป้าอะไร
ซื้อสมพิษ
ป้าสมพิษ
ชื่อเล่นชื่อเขียวอะจ้ะ
ครับป้าเขียวนะผม
อ่าเจ้าเขียว
นี่ตัวนางก็ใหญ่นะเนี่ย ท้องแรกเอ้ยท้องที่สองเหรอครับ
นางนะเพิ่งเริ่มตั้งท้องปีนี้เพิ่งปล่อยให้ไม่ให้มีจ้ะยังไม่ได้นั่น
อ๋อนางเพิ่งท้องแรก
เพิ่งทับไปเมื่อเดือนธันวาเนี่ยจ้ะธันวาเมื่อสิ้นปีเนี่ย
อืมอ๋อครับผม
เดือนเนี้ยหมดไปแล้วธันพฤษภานี่ก็น่าจะได้ห้าเดือนแล้วอะ
โอ้โหแต่ขาเขาใหญ่ครับผมขาใหญ่ขายาวนี่
<laughs>
คือสองแม่นี้ยังไม่มีราคาต้องโทรถามลุงเขาใช่ไหมครับ
จ้ะจ้าจ้ะเพราะว่าจะไปตัดหญ้าของเขาขึ้นหน้าไปแล้ว
อ๋อโอเคครับผม
จ้า
ขอบคุณนะบ้าก็อย่าลืมนะผมฝากกดติดตามกด subscribe เพิ่มไปที่ทั้งหมดช่อง เค เค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปกัน ต่อไปนะผมแล้วเราก็จะได้ไปหาตามหาควายงามกันนะผม โอเคครับผม อี พี นี้ ก็แค่นี้เนี่ยเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมไป